สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับบิ๊กแอ๊ดเช่นเคยครับ มาพบกับบารมี หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินครับ อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ นี่ก็คือ พระรูปเหมือนลอยองค์หลวงพ่อเพี้ยน ทองเหลือง เหลืองสีทองงดงามมากๆสวยงามจริงๆครับ ขอบคุณอาจารย์ประกอบกิจนะครับเจ้าของพระ และเจ้าของเรื่องราวที่เล่า ให้สัมภาษณ์มาหลายเรื่องหลายประการนะครับแหม ล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับรูปหล่อรูปเหมือนลอยองค์หลวงพ่อเพี้ยนนะครับที่สังกติท่านมีโค้ดตอกไว้นะครับ อาจารย์บอกว่าอาจารย์ประกอบกิจบอกว่าผมเป็นเจ้าภาพกฐินนะครับผมได้มาเยอะ มอบให้คุณบิ๊กแอ๊ดหนึ่งองค์ผมก็เลย สอบถามว่าเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับบารมีหลวงพ่อเพี้ยนไหมอาจารย์บอกโอ้เยอะแยะ ผมเองเพื่อนผมเองญาติผมเอง เคารพศรัทธาหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินเป็นที่สุดเพราะท่านใจดีมากๆใจดีมากๆขอพรอะไรเนี่ยสำเร็จแน่นอน นะครับ ครั้งหนึ่งนะครับเนี่ยผมเล่าส่วนตัวนะครับหนึ่งผมเคยได้ไปกราบท่านนะครับที่พระประแดงท่านมางานพุทธาภิเษกนะครับผมก็ได้รับเชิญไปบันทึกภาพทำรายการนะครับ พระประแดงนะครับ ก็มีท่านผู้ใหญ่คนหนึ่งพาผมไปกราบท่านบอกประกราบหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินมาคุณบิ๊กแอ๊ด ผมก็ถามอาจารย์ประกอบกิจว่าอาจารย์ไปกราบหลวงพ่อเพี้ยนบ่อยไหมอาจารย์บอกไปบ่อยแม่ลพบุรีแค่นี้ผมขับรถไปรับงานทั่วประเทศ ไปที่ไหนที่ไหนที่ไหนผมก็แวะทำบุญ และลพบุรีเนี่ยผมต้องไปวัดเกริ่นกฐินกราบหลวงพ่อเพี้ยน ทำบุญกับท่านขอพรท่านเช่าพระท่านมาเป็นสิริมงคล ให้ตัวเองให้ครอบครัวให้ลูกให้หลานญาติพี่น้องต่างมีประสบการณ์ด้วยกันทั้งนั้น นะครับและนี่ส่วนหนึ่งนี่คือส่วนหนึ่งของบารมีท่านนะครับผมอ่านในหนังสือต่างๆก็ทราบว่ามีประสบการณ์เยอะแยะมากมายที่มาเล่ากันฟังนะครับ วันนี้นำภาพสวยๆมาฝากทุกท่านขอบารมี หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับได้คุ้มครองทุกท่านให้โชคดีมีความสุขนะครับ ความเจริญท่านอธิษฐานสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะครับ หลวงพ่อเพี้ยนสอนไว้เสมอว่า ต้องเป็นคนดีมีศีลมีความกตัญญูและโยมจะโชคดีมีความสำเร็จได้ ง่ายๆ จำไว้นะนี่นะครับ นี่อาจารย์ประกอบกิจเล่าให้ฟังนะครับ ท่านใดมีประสบการณ์นะครับ เขียนมาคุยมาพูดกันได้นะครับ ผมขออนุญาตนำเสนอในตอนต่อไปเกี่ยวกับประสบการณ์นั้นๆนะครับ วันนี้ขอบคุณขอทุกท่านโชคดีมีความสุข และพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ